ใน วันนี้ ทางสหพันธ์ครูเชียงราย ร่วมกับสมาพันธ์ครูเชียงรายทั้งสี่เขตพร้อมทั้ง สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพ ครูผู้สอน ทั้งสิบแปดอำเภอในจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกัน ปรึกษาหารือกัน มีการวิเคราะห์สังเคราะห์ ในเรื่องของหลักการ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งได้ ผ่านมาเมื่อต้นเดือนเมษายนซึ่งทางสหพันธ์ครูเชียงรายพร้อมองค์กรเครือข่ายได้วิเคราะห์แล้ว ผลปรากฏว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ เป็นพระราชบัญญัติที่บั่นทอนวิชาชีพครู ซึ่งเป็นวิชาชีพชั้นสูง ที่พวกเราได้ ย้อนแย้งหรือว่าพวกเราได้ วิเคราะห์แล้วว่า ในพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ ได้กำหนดให้ ผู้บริหารสถานศึกษาก็ดีซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ได้กำหนดให้เป็นหัวหน้าสถานศึกษา ในพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้กำหนดให้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูเหมือนกับองค์กรวิชาชีพชั้นสูงต่างๆเช่นแพทย์เช่นอัยการ ต่างๆเหล่านี้แต่พรบฉบับนี้ กำหนดให้ครู เป็นผู้แค่ต้องได้รับใบรับรองความเป็นครู ซึ่งการรับรองความเป็นครู แสดงให้เห็นถึงการริดรอนวิชาชีพของครูเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเรา โดยเฉพาะ ผู้ประกอบวิชาชีพครู จึงได้ร่วมกันคัดค้านพรบฉบับนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ การประชุมรัฐสภาที่จะเปิดในสมัยสามัญนี้ เพื่อที่จะเราจะได้นำมาแก้ไขปรับปรุงเพื่อไม่ให้ผ่านไปโดยที่ พวกเราเป็นห่วงผู้ประกอบวิชาชีพทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องของใบประกอบวิชาชีพ เหมือนกับท่านประกอบวิชาชีพแพทย์ใช่ไหมครับถ้า ผู้ที่จบแพทย์มาเนี่ยจบหกปีท่านก็จะต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพ แพทย์ในการรักษา แต่ทีนี้ ถ้าเรา ประกอบวิชาชีพครูเนี่ย เราได้ใบรับรองก็เหมือนแพทย์ออกใบรับรองแพทย์ให้กับผู้ป่วยเป็นครั้งครั้งซึ่งอันนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นหลักประกันในการประกอบวิชาชีพครูนะครับคำว่าใบประกอบวิชาชีพกับใบรับรองไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างนะครับภาพการศึกษาที่พวกเรา
ความยาก ค่ะ
ต่อไปก็อาจจะนำใครก็ได้ ทำให้เกิดปัญหาในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคุณภาพการศึกษาของเด็กในอนาคตโดยเฉพาะ เด็กและเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเรามุ่งหวังว่าจะต้องมีความรู้มีคุณภาพตามหลักสากลครับ
ค่ะ
ผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าใบรับรองประกอบวิชาชีพครูนี้ จะรับประกันได้ว่าพวกเราเนี้ยจะมีเงินวิทยาฐานะหรือเงินค่าตอบแทนอื่นๆตามที่พึงมีพึงได้ เหมือนกับพระราชบัญญัติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ พวกเราเป็นห่วง คุณภาพการศึกษานะครับ ที่จะตามมาก็คือ ผู้ประกอบวิชาชีพครูจะโดนผลักดันให้ไปอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษา พวกเราก็ทำงาน หนักอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของกระทรวงอื่นๆที่นำหน้าที่การงานมาฝากให้กับครูปฏิบัตินะครับดังนั้นเนี่ยพวกเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบวิชาชีพครูของเราทำงานให้อย่างเต็มที่เพื่อคุณภาพของเยาวชนและเด็กไทยในอนาคตครับ
ค่ะ